ติดตามข่าวกันต่อนะคะมีผู้หญิงเมียนมาคนหนึ่งหายไป
ครับ
8 วันนะคะ เจออีกทีคือเสียชีวิตแล้วนะคะ ศพเนี่ยอยู่ในบ่อน้ำร้างแห่งหนึ่งด้วย ตอนนี้ตำรวจพยายามตามตัวแฟนของเธอซึ่งเป็นคนไทย ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นคนลงมือก็ได้ค่ะ ตำรวจพร้อมหน่วยกู้ภัยนะคะ พยายามกู้ร่างของนางสาเป็นผู้หญิงชาวเมียนมาอายุ 32 ปีขึ้นมาจากบ่อน้ำร้าง ลึกประมาณ 5-10 เมตร ศพมีผ้าสีเหลืองคล้ายจีวรทับปิดร่างอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่ใช้รอกดึงร่างขึ้นมาชันสูตร ปรากฏว่าเธอมีบาดแผลค่ะ ถูกแทงที่คอ 3 แผล
ครับ
ที่ศีรษะ แล้วก็ที่ลำตัวก็มีแผลเหมือนกันก็มีการส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลนะคะเนี่ยคนมาดูกันเต็มเลย
อืม
ส่วนการสอบถามพยานก็ทราบว่าผู้ตายหายตัวออกไปจากห้องพักเมื่อวันที่ 3 มีนาคม ก่อนหน้านี้มีการบ่นให้เพื่อนฟังว่านายพิทยาซึ่งเป็นแฟนเก่าเป็นคนไทยมายืมเงินไปเป็นจำนวนมาก
ครับ
แล้วก่อนหายตัวไปนางสามีการแจ้งนายจ้างที่ตลาดหัวอิฐอันนี้เหตุเกิดที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ครับ
บอกนายจ้างบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยงานนะ แต่ก็ไม่มา จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลย
เออ
เพื่อนๆผิดสังเกตก็เลยแจ้งความออกตามหาจนกระทั่งมาเจอว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ
เปิดลาอะไรแบบนี้เขาจะบอกทุกคนที่ทำงานเพราะเขาเป็นคนที่ทำงานแบบคือรับผิดชอบอะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ใน ที่ทำงานเนี่ยเขาเคยเล่าไม่มีปัญหากับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะที่ทำงานเขาจะแบบ แคร์ที่ทำงานมากเขาจะไม่ค่อยเอาเรื่องส่วนตัวมาทำที่
เอาตำรวจตรวจสอบนะคะพบว่าก่อนจะหายตัวไปค่ะนางสาสวมเสื้อสีแดงขี่บิ๊กไบค์สีชมพูนี่นะคะ
อา คันนี้
ออกจากห้องพักมุ่งหน้าไปแถววัดท้าวโคตรซึ่งเป็นบริเวณบ้านของนายพิทยาหลังจากนั้นกล้องวงจรปิดก็ไม่สามารถจับภาพเธอได้อีกเลยวันต่อมาค่ะนายพิทยาเอาทองคำแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสร้อยคอหรือแหวนหนัก2 บาทเอาไปขายในอำเภอเมือง
ครับ
แล้วเจ้าตัวก็ขี่บิ๊กไบค์สีชมพูไปจอดเอาไว้ที่หน้าบ้านของญาตินางสา จากนั้นให้วินมอเตอร์ไซค์ตามมารับตัวเองแล้วก็ให้ไปส่งที่บขส.
อืม
ขึ้นรถโดยสารไปภูเก็ตค่ะ
ครับ
ตำรวจตามไปค้นห้องพักของนายพิทยาเจอหลักฐานค่ะเป็นคราบเลือดตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างนำไปตรวจ DNA เพื่อใช้มัดตัวนายพิทยาแล้วก็คาดว่าน่าจะสามารถขอศาลอนุมัติหมายจับได้ภายในเร็ววันนี้นะคะ ส่วนน้องชายของนายพิทยาบอกว่าใจหายมากพอรู้ว่ามีเหตุสลดแบบนี้เกิดขึ้นคือเขาก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะก่อเหตุก็เลยอยากให้พี่ชายมอบตัวค่ะ
หัวใจให้นะครับเอาจริงๆเพราะมันเกิดเหตุการณ์ใกล้ๆตัวครับ
ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าเป็นฝีมือของพี่ชายเราไหม
ซึ่ง ผม บอกไม่ถูกผม ส่องจิตส่องใจอยู่นะครับถ้าไม่เกี่ยวข้องผมก็ย้ายมันมาทำไปตามเรื่องตามที่ว่าเขาว่าได้กระจ่างครับ
ความรู้สึกกับตำรวจ อ่า ให้มาพอกับตัง
ตอนนี้ตำรวจเขาสืบทราบนะคะว่านายพิทยาเนี่ยหลบหนีไปกบดานอยู่แถวจังหวัดกระบี่
ครับ
อยู่ระหว่างประสานตำรวจเร่งสกัดทุกช่องทางคาดว่าจะสามารถจับกุมตัวได้เร็วๆนี้ค่ะมอบตัวน่าจะดีที่สุดนะคะ
นั่นน่ะสิครับคุณผู้ชม